กาเอานะครับ ก็คอยนี่ละคนจานนะครับ ผมน้องกานี่ละนะครับ KA นะครับผมไม่ใช่ KA ครีมนะเป็น KA นี่คือกานะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครีมทาหน้านะครับครีม KA นะครับ <laughs> KA แปลว่ากานะครับผม อ้าวแล้วไอ้ครีมทาหน้าที่ว่าครีม KA นั่นมันก็เป็น ครีมกาเหรอ <laughs> หยอกน้องไป <laughs> ครับครับครับนะ ผมสังเกตดูนะครับว่า อีกบ้านหนึ่งของผมนะครับ ของบ้านบ่าวตุ้ยนะครับ บ้านใดที่ไม่เด้งมาทางนี้นะครับ เพื่อนๆอีกหลายท่านนะครับ ไปเข้าดูที่นู่นนะครับเขาเด้งคลิปเด้งไลฟ์ไปที่บ้านหลังนู้นนะครับ ในบ้านของบ่าวตุ้ย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ในบ้านนี้ไปคอมเมนต์บางบ้านไม่ได้นะครับ แต่บ้านบ่าวตุ้ยนะครับ ไปคอมเมนต์ได้ นะครับ ผมก็เลยว่าอ๋อเขาสลับบ้านกัน ถ้าว่าบ้านหลักของเราบ้านใหญ่ของเรานะครับคอมเมนต์บ้านใครไม่ได้นู่นนะครับ ไปใช้บ้านรองนะครับ ใช้บ้านที่2ที่3ของเราคอมเมนต์ได้ นะครับสังเกตดูช่องตัวเองหรอกมันเป็นอย่างนั้นนะครับ บลูคือกันพี่มาที่ <laughs> ก็ KA เนี่ยเนาะจริงๆเด็กกับครีมทาหนา <laughs> โอ้ก็เคยใช้มาครีม KA นะ เขาบอกว่าเขาตำไม่เผ็ดแบบนี้ไหม แหมลำซะจนเหงื่อไหลเลย คลิปพี่บางคลิปเขา เข้าไปดู เม้นบ่ได้แมนหลายมาก ของเราก็ไปคอมเมนต์ของน้องลินไปคอมเมนต์ของหลายๆคนก็ไม่ได้ใช่หลายๆคนเลยแหละไม่ได้ ไปคอมเมนต์ แต่บางทีก็เอาของบ่าวตุ้ยไปคอมเมนต์ได้ นั่นดิเขาสลับกัน ถ้าบ้านนึงได้อีกบ้านนึงก็เขาไปคอมเมนต์ได้อยู่ กะหนู เม่นบ่ได้กันแม่นบ่ ถ้าบ้านนึงไม่ได้ก็อีกบ้านนึงใช่ลองทำดูแล้วเป็นอย่างนั้น พอบ้านนี้เขาเมนไม่ได้ปุ๊บพอบ้านบ่าวตุ้ยเข้าไปโอ้คอมเมนต์ได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้ คนละเมล อันนู่นเมลนู่นเบอร์นู่น เบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเมลเมลหนึ่ง คนละยุทธคนละเมลคนละนั่นกันเลยใช่คนละอย่างเมื่อก่อนเราไม่รู้เขาว่า บ่าวตุ้ยขึ้นไล่ อันช่างตุ้ยขึ้นไล่ทำไมยังเอาบ่าวตุ้ยวิ่งไปบ้านนู่นบ้านนี่โอ้ยมันก็คนละเรื่องกันเขาเข้าใจผิด ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเราก็เลยไม่ตอบโต้อะไรเขาเลยไม่ นั่นกันไม่ เราก็ให้เขาว่าไปว่าเราเอาบ้านเสริมบ้านที่มียุทธเดียวกันเมลเดียวกันนะวิ่งไปหาเขา ไม่เกี่ยวไม่ใช่เลย พอเราเริ่มทำมานานๆเราก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ บ้านยูทอะไร ที่ขึ้นไล่แล้วเข้าไปบ้านเพื่อนบ้านนู่นบ้านนี่ไม่ได้มันคนละเรื่องกันอันนี้ของเรานี่ของบ้านบ่าวตุ้ยนี่เบอร์โทรศัพท์ก็คนละเบอร์ เมลก็คนละเมล เครื่องก็คนละเครื่อง ไม่ได้มีอะไรแต่เฟซน่ะมันใช่ ในสองเฟซ ในเบอร์เดียวตอนที่แรกช่างเขาทำให้ตอนนั้นนะที่นี่เราก็มาแยกเบอร์ออกอะไรออก ใช่ เฟซในนั่นกับ YouTube มันคนละเรื่องกันนะครับมันคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกัน YouTube เนี่ยคือของ เมลนี่นะครับยูทนี่เมลนี่ก็ของเมลนี่ยูทนั่นเมลนั่นก็เป็นของอันนั้นต่อให้เบอร์โทรอันเดียวกันมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันเพราะว่าผมขึ้นดูแล้วผมขึ้นไล่อย่างเงี้ยผมเอาบ้านบ่าวตุ้ยไปหาไปเปิดดูบ้านบ่าวตุ้ยบ้านบ่าวตุ้ยจะไม่ขึ้นสีแดงนะครับจะไม่มีไฟแดงที่โปรไฟล์ ไม่เกี่ยวกันเลยเมื่อก่อนผมโดนด่าฟรีนะครับผมโดนด่าฟรี นะครับผมไม่รู้เรื่องผมก็น้อยใจไปว่าโอ้ยทำไมต้องไปทำให้ช่องเขาเสียเวลาที่ไหนได้โอ้ยไม่ใช่เขาน่ะมั่วนะครับ เราต้องศึกษาและเรียนรู้ของเราไปเองด้วยนะครับถ้าไม่งั้นเราก็จะโดนด่าฟรีนะครับผมโดนด่าหลายรอบแล้ว เอ้าแม่ถาสวัสดีครับผมทันได้มอง สาวเมืองจันทร์นะครับผมจากแม่ถา ฮักอยู่ฮักอยู่แม่ถาบ้านะครับ เมื่อก่อนไก่ออนนะครับผมเป็นเด็กนะครับเจี๊ยบๆนะครับ โดนเขาสอนมวยอยู่เรื่อยนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับกว่าเรา จะมาถึงจุดนี้โอ้โดนสอนมวยเยอะนะครับ โดนด่าหน้าไลฟ์โดนว่าหน้าไลฟ์อะไรสารพัดอย่างเรื่องธรรมดาครับนะครับใจกว้างๆเอานะครับผมใจกว้างๆอย่าไปซีเรียสอะไรนะครับ ใครด่าโอ้ยมันมีเรื่อยเปื่อยมีบ่อยนะ